สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกับผมกบบอลสีนะครับ วันนี้พี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่พรนะครับ วันนี้พี่พรเอาตัวเทพมาเพียบเลยนะครับ
ครับ
ริมทางถนนลงขุยชนแดนนะครับ
ทางครับ ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับ
เอ่อ อันนี้เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับ เมืองเกาะเกร็ดนะครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่โอ้
โหนี่ ต้นนี้ให้สองพันบาทนะครับโหดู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 ด่างตรงนี้นะครับ
ด่างเทพๆเลยครับดู โอ้
สวยมากครับ
หลอดใหม่นะครับคุณผู้ชม
หลอดใหม่นะครับ
หลอดใหม่มาด่างเทพเลยครับ
สุดๆเอ่ออันนี้ไม้จันปอนะครับ ผมไม้ด่าง
โอ้สวยครับ
ต้นนี้ให้อยู่ที่พันเก้าร้อยบาทนะครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับ
ต้นนี้ให้พันเจ็ดร้อยบาทครับไม้ด่างด่างทุกใบครับ
โอ้สวยครับ
นะครับ ท่าบางแก้วครับท่าบางแก้วต้นนี้ให้สองพันสองนะครับ
โอ้ โอ้สองพันสองนะครับท่านบางแก้วคุณผู้ชม
สองพันสอง ต้นนี้ให้สามพันสี่ครับ
ตัวนี้สามพันสี่นะครับโอ้สวยครับ
ครับฟอร์มไซส์ตั้งแม่แล้ว นะครับ อ๋อ เป็นเจ้าจักรพรรดิ
เจ้าจักรพรรดิเท่าไหร่ครับพี่ต้นนี้
อันนี้เก้าร้อยอันนี้เจ็ดร้อยแบ่งกันนะครับ
ต้นนี้ อ๋อต้นนี้เก้าร้อยนะครับต้นนี้เจ็ดร้อยเดี๋ยวดู
อ่า อ่า เจ็ดร้อยนะครับ
โอเค
เก้าร้อยนะครับนับใบขายเลยครับอ่าอันนี้เป็นมุกดาหารครับให้เจ็ดร้อยครับหลอดใหม่มาแล้วครับ
อันนี้ มุกดาหาร โอ้สวยครับ
เจ็ดร้อยบาทครับจากจังหวัดเป็นบอลป้ายนะครับ มณีวัสนานะครับใครที่ยังไม่มีนะครับ
โอ้
อ่าเอาไปแบ่งกันครับเอาที่พันเจ็ดร้อยบาทครับผม
พันเจ็ดร้อยบาทนะครับ
พันเจ็ดร้อยบาท
ถูกๆเลยครับ
ครับเจ้าเจ้าวังกับเจ้าสวนนะครับเป็นไม้เมล็ดต้นนี้สวยมากครับผมให้อยู่ที่พันห้าร้อยบาทนะครับ
พันห้าร้อยบาทนะครับ
อ๋อเป็นเศรษฐีพันล้านครับผมหลอดใหม่มาแล้วครับผม
เท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
ครับต้นนี้ให้เก้าร้อยบาทครับผมเก้าร้อยบาทครับ
เก้าร้อยบาทนะครับ มาดูตรงนี้กันมั้ง ไม้เพียบเลยครับ
พันสี่ขายเก้าร้อย ครับอันนี้เป็น ผมคนเพชรบูรณ์นะครับเศรษฐีเมืองเพชรครับ
ครับ
อ่าเศรษฐีเมืองเพชรสามพันสี่ร้อยบาทครับผม
สามพันสี่ร้อยนะครับ
สามพันสี่ร้อยบาทมงคลปฐมต้นนี้พันพันสี่ครับ
พันสี่นะครับ
เทพอัศราต้นนี้ให้อยู่ที่พันสองร้อยบาทครับผม
พันสองร้อยบาทนะครับ
อ่าเศรษฐีพันล้านครับดูหลอดใหม่ครับหลอดใหม่โคตรเจ๋งครับไม่มีหลุดหลุดป้ายเลยครับ
โอ้เศรษฐีพันล้าน ด่างเทพเลยครับ
ครับให้อยู่ที่สองพันหกร้อยบาทนะครับ
สองพันหกร้อยบาทนะครับ
ครับผมศิลาหุ้มทองครับมีติดเหลืองติดอะไรแล้วครับผมต้นนี้นะครับอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะ
อ่าเก้าร้อยบาทนะครับ
ต้นนี้หน้าแดงหน่อยครับอ่าอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทครับ
ศิลาหุ้มทองนะครับ
ครับศิลาหุ้มทองนะครับ อันนี้เป็นมงคลปฐมครับมงคลปฐมต้นนี้
มงคลปฐมนะครับ
เอ๊ะต้นนั้นเอานี้เอาให้อยู่ที่พันเจ็ดร้อยบาทครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ
<laughs> ต้นนี้ครับเทพอัศราครับ
โอ้
ครับโหนี่หลอดใหม่เก่งมากเลยครับผม
ครับ เท่าไหร่ดีครับพี่
ให้อยู่ที่พันสองร้อยบาทนะครับ
พันสองนะครับ
ข้ามจังหวัดได้แล้วครับพี่นะไม่ต้องกลัว
โอ้ อันนี้นะครับ
อันนี้เป็น นะเออเพชรเพชรเมืองนนท์ครับเพชรเมืองนนท์ครับสวยประมาณนี้เลยครับ
เพชรเมืองนนท์ ด่างโคตรเทพเลยครับ
แข็งแรงนะครับผมไม่ใช่ว่าอ่อนแอนะครับต้นนี้ให้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยบาทครับผม
สองพันห้าร้อยบาทนะครับ
ยอดมังกุฎต้นนี้นะครับ
โอ้ด่างเทพเลยครับ
สวยมากเลยครับด่างทุกใบครับ
เท่าไหร่ครับ
ต้นนี้ผมให้อยู่ที่ เอาไปสองพันเก้าบาท
สองพันเก้านะครับ
สองพันเก้าร้อยบาทนะครับ เทพอัศราครับสองพันสามนะครับ
โอ้ด่างเทพเลยครับสองพันสาม
สองพันสามครับ ด่างทุกใบครับผมอ่านี่จานปออีกใบนะครับอ่าครูเรานะครับอันนี้เป็นไม้ด่างจานปอให้อยู่ที่พันห้าครับผม
พันห้านะครับ อันนี้แหละพี่
อ๋อเมืองเกาะเกร็ดครับลืมเขาเลย ด่างนะครับด่างด่างแล้วนะครับกำลังเก่งเลยครับให้อยู่ที่พันเดียวครับ
พอพันหนึ่งพันบาทนะครับ
พันบาทครับผม
อันนี้
ตับจังหวัดครับห้าร้อยบาทกระบี่นะครับ
จังหวัด จังหวัดกระบี่นะครับ
กระบี่นะครับ
ห้าร้อยบาท
อันนี้ไม่แน่ใจว่าออกหลวงออกหลวงสุรศักดิ์หรือเปล่านะครับนะฮะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับไม้ไม้หน่อตัวนี้ครับ
ครับสามร้อยห้าสิบนะครับ
ครับผม
ยังไงดีอันนี้
เกาะเกร็ดครับเกาะเกร็ดลุ้นครับผมไม้ชิ้นผ่าครับให้ที่สามร้อยครับผมต้นนี้
กอเกตสามร้อยนะครับชิ้นผ่า
ครับ
อันนี้นะพี่
นำโชคครับนำโชคต้นนี้เป็นบอลป้ายนะครับ
นำโชค
เหมือนนำโชคโอ้โหสวยตัวนี้
เท่าไหร่ดีครับ
ให้ที่สามร้อยครับผม
สามร้อยนะครับนำโชคโหต้นนี้อะไรพี่สวยดี
จังหวัดพิจิตรครับผมจังหวัดพิจิตรครับ
จังหวัด ดับจังหวัดนะครับ
จังหวัดให้อยู่ที่พัน พันเดียวแล้วกันนะครับ
อ๋อหนึ่งพันนะครับต้นนี้ไซส์ใหญ่แล้ว
ครับผม ไอ้ใหญ่นะครับอันนี้เป็นแดงสุริยนต์
แสงสุริยนต์
เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขอยังขอ
สามร้อยห้าสิบนะครับ
ยังขอเลยครับ อ่ามหาดไทยมหาดไทยสามร้อยสามร้อยครับเอาสามร้อยครับเอาเท่าทุนเลย
อ่ามหาไทยสามร้อยนะครับอันนี้พี่
อันนี้มณีล้อมเพชรนะครับแต่ก็สวยประมาณนี้นะครับ
มันนี้ล้อมเพชรเหรอครับ
ครับผมทักมาได้ครับนะฮะผมยังไม่กล้าเปิดราคา
อ๋อยังไม่เปิดราคานะครับ
ยังไม่ครับต้องขออันนี้เป็นของอาจารย์วิรัตนะครับผมไม้ต้นนี้นะครับ พันห้าร้อยบาทนะครับสวยประมาณนะครับ
อ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
พันห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็น เป็นเอ่อกะลาโหมนะครับ
กระลาโหม
อันนี้ตอนนี้ให้ให้สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบนะครับ
อันนี้ครับ สกนิมิตนะครับสกนิมิตให้สี่ร้อยครับผม
สกัดนิมิต สกัดนิมิตสี่ร้อยครับ
ครับฟอร์มใหญ่แล้วครับอันนี้พระปรางโพยภัยนะครับ
พระบางโพยภัย
สองร้อยบาทครับต้นใหญ่ครับ
สองร้อยบาทนะครับ
อ่า อ่าสยามสยามภูลนะครับสยามภูลตัวนี้ให้อยู่ที่หก หกร้อยบาทครับ
หกร้อยบาทนะครับ
อันนี้อะไรนางวลี นางวลีร้อยห้าสิบ
นางวลีร้อยห้าสิบนะครับใช่นางวลีปะ
ใช่ป่ะ น่าจะใช่ <laughs> อันนี้ออกศึกนะครับออกศึก เอาไปเลยครับต้นใหญ่ๆ
หนุมานออกศึกนะครับ
ครับ เอาไปสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบนะครับนี่พี่ทางนี้
เบาๆครับ อ่า อันนี้ก็สยามสยามภูเหมือนกันครับผม
สยามภูนะครับ
เจ็ดร้อยครับผมต้นนี้
เจ็ดร้อย
สองหน้านะครับงามวงวานครับเอาไปแบบหกร้อยห้าสิบครับผมอย่างใหญ่นะครับ
งามวงวานหกร้อยห้าสิบนะครับโหต้นเบลเลอร์เลยครับ
ครับผม เอ่อ มนต์สวรรค์มนต์สวรรค์ต้นนี้นะครับ
มนต์สวรรค์
หรือว่าดาวเหนือ ให้อยู่ที่พันห้าร้อยบาทครับผม
โอ้ไซส์โตนะครับไซส์ตั้งแม่เลย
ไซส์โตครับ ลูกกอเกตนะครับต้นนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับ
เท่าไหร่ดีครับ
ก็ ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบนะครับ
มนต์สวรรค์อีกต้นนะครับเจ็ดร้อยบาทครับ
โอ้ไซส์ใหญ่แล้วนะครับ
สามใบหนึ่งหลอดครับไซส์ใหญ่ครับเจ็ดร้อยบาทครับ
เจ็ดร้อยบาทนะครับคุณผู้ชม
ออกศึกครับผมเอ้ตัวนี้เอาเท่าไหร่วะเนี่ยเฮ้ยมีหูนี่หว่า
โอ้มีหูเท่าไหร่ดีพี่
มีหูมีหูคิดค่าหูเลยครับ
นะหันหันหูนะดูหน่อย
อ่าหัวด้วยเออหันหูไอ้ย่ามีหูครับต้นนี้มหัศจรรย์ครับแต่น้อยเลย
โอ้ เท่าไหร่ดีพี่
เอาไปเจ็ดร้อยครับผม
เจ็ดร้อยบาทนะครับ
เออค่าค่าค่าหูเลย อันนี้เป็นกระลาโหมนะครับ
กลางโหม
ไซส์ใหญ่นะครับผมขอห้าร้อยครับผม
ไซส์โตห้าร้อยนะครับ
เอาอันนี้เป็น อะไรเนี่ยไออ๋อ เพชรสุวรรณโชคครับผมเขา
อ่าสุวรรณโชติ
ป้ายแล้วครับผม
เท่าไหร่ดีครับ
ป้ายแล้วนะครับผม ขอแปดร้อยเลยตัวนี้
แปดร้อยนะครับสุวรรณโชติ
ครับผม
ครับ
องคุลิมานครับผม
ปริมาณเท่าไหร่ดีครับ
เอาไปพันพันสี่ร้อยบาทครับผมต้นใหญ่แล้วครับพันสี่ร้อยบาท
หนึ่ง โอ้ไซส์โตนะครับมีหัวไหมพี่
ไซโตก็มีครับผม
โอ้มีหัวนะครับ
มีหัวมีเขี้ยวครับผมยังไม่ได้ลอกครับ อ่าอันนี้เป็นลูก เป็นบอลกาบนะครับผม
บอนกราบนะครับ
คล้ายเทพอัศราเหมือนกันครับผมผมให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบนะครับต้นเบลเลอร์เลยครับ
ครับผมต้นเบลอเลยครับอันนี้ก็บอลกาบเหมือนกันครับสามร้อยห้าสิบ
บอนกราบสามร้อยห้าสิบนะครับ
แต่ป้ายครับติดป้ายสวยดีครับสามร้อยห้าสิบ
อ๋อติดป้าย ยังไง
ลูกไม้แดงนะครับไม้แดงต้นนี้ให้สี่ร้อยบาทครับผม
สี่ร้อยบาทนะครับ
ไม่รู้ชื่อครับผม
ไม่รู้ชื่ออะไรนะ
อันนี้สุนทรภู่ครับผมให้ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาทครับ
เพชรศรีปทุมต้นนู้นนะครับ
เดี๋ยวพี่
เพชรศรีปทุมนะครับเพชรศรีเพชรศรีอันนี้เป็น
เอาเอาทีละชุด อันนี้อันนี้ห้าร้อย
อันนี้ห้าร้อยครับสุนทรภู่อันนี้เพชรศรีปทุมครับกัดสีแล้วครับ
โอเค เพชรศรีปทุม
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
โอ้เป็น จันหนวดเขี้ยวครับผม
นายจันหนวดเขี้ยวนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบครับใบนี้ติดป้ายครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
ศิลาอุ้มทองต้นนี้นะครับ
อ๋อศิลาหน้าเขียวนะครับ
ครับ โอ้ยหลอดใหม่มานะครับน่าจะ
ศิลาแผง
ทองครับผมเออขอขึ้นเป็นพันห้าแล้วกันครับตัวนี้ไซส์ใหญ่
พันห้านะครับ
ผมเพิ่งเห็นหลอด
อันนี้
ป้ายมา
เจ้าจักรปะ รุ่นนี้
เจ้าจักรพรรดิครับสามร้อยบาทครับ
สามร้อยบาทนะครับรุ่น
เอ้าติดติดป้ายเหมือนกันเนาะหลอดใหม่เขาโอเคครับผม
โอเค
นิดๆครับ
อันเนี้ย
สามร้อยบาทอันนี้ขาดไม่ได้แล้วครับเป็นโพแก้วแล้วครับผมจำชื่อเขาได้แล้วครับติดป้ายครับผม
โพแก้ว เท่าไหร่ครับ
สามร้อยบาทครับผม
สามร้อยบาทนะครับ
โอ้โห นี่ครับเซลล์สุดๆครับ ผมให้ต้นละเพชรพันล้านให้ต้นละห้าสิบบาทนะครับ
เพชรพันล้านนะครับ
ครับรับผิดชอบค่าส่งเองนะครับ
โอ้ต้นละห้าสิบบาทนะครับคุณผู้ชม
อ่าละห้าสิบบาทครับไซส์ใหญ่ๆครับผมมีหลายต้นครับนี่เพชร
ครับ
ศิลาเพชรต้นนี้ขอ ขอหกร้อยห้าสิบครับมันติดติดป้ายครับผม
ศิลาเพชรหกร้อยห้าสิบนะโอ้มีป้ายด้วยนะครับ
ครับอันนี้อันนี้เป็น ไอ
กวนอิมปะ
สหัสเดชะครับผมสองต้นต้นละห้าสิบบาทนะครับ
อ๋อสหัส โอ้สหัสต้นละห้าสิบนะครับ
แบ่งกันครับอ่าต้นนี้ครับกอนี้นะครับกอนี้เพชรพันล้าน เอาไปร้อยห้าสิบครับผมเดี๋ยวผมแพ็คให้ครับ
ดูลูก โอ้ลูกเต็มเลยครับ
ลูกโคตรดกครับผมเอาไปร้อยห้าสิบครับกัดสีแล้วครับ
เนี่ย
อันนี้ภูพิงนะครับ ภูพิงขอสามร้อยห้าสิบครับ
ภูพิง ภูพิงสามร้อยห้าสิบนะครับ
เป็นไอ เหมือนเกาะเกร็ดมากเลยนะครับแต่เป็นสะถมยาปะแป้งนะครับ
อ๋อ ถุงยาปะแป้งนะครับ
ต้นละร้อยครับผม
ต้นละร้อยนะครับถุงยา
ครับผม
มีทุกอย่างจริงครับ
มีทุกอย่างครับเสน่ห์จันขาวครับ
เท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบนะครับเสน่ห์จันทร์
หรือต่อก็ได้เอาสองร้อยพอครับ
สองร้อยโอเคโอ้โหพ่อค้าใจดีครับ
ครับผม อันนี้เป็นเดือนพฤษภานะครับ
เดือนพฤษภาเท่าไหร่ครับ
สามร้อยห้าสิบครับผมพฤษภาไซส์ใหญ่แล้ว
สามร้อยห้าสิบนะ
ร้อยเดียวครับ นี่กวนอิมครับ
กวนอิมนะครับหนึ่งร้อยกอเบลเลอร์เลยนะครับโอ้โหไซส์โตมาก
กวนอิมนะครับ <coughs> ลูกไม้สวยๆครับ
ลูกไม้เท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียวครับ
หนึ่งร้อยบาท
<coughs> บางพีมีสองต้นนะครับบางพีหรือว่าศิลาหุ้มทองบางพีนะครับมาในนามบางพี
อ๋อ บางพีนะครับเท่าไหร่นะพี่
<coughs> สามร้อยบาทครับต้นละ
ต้นละสามร้อยนะครับ
<coughs> มงคลปฐมครับ
มงคลปฐมไม่ป้ายนะครับ
ไม่ป้ายนะครับให้สี่ร้อยบาทครับ
สี่ร้อยบาทนะครับโอ้ไซส์เบลเลอร์เลยนะ
ใช้เลยเลยครับอันนี้เป็น เหมือนดารานุพรัตน์มากแต่ไม่ป้ายนะครับ
อืมเท่าไหร่ครับพี่
ผมเอาครับอยู่ที่สี่ร้อยบาทครับ
สี่ร้อยบาทนะครับ
อ่าเป็นหนุมานแผงนะครับ
หนุมานแผง
พี่น้อง หนุมานคุกฝุ่นนะครับแผงครับร้อยห้าสิบบาทต่อต้นนะครับ
อ๋อตัวละร้อยห้าสิบนะครับหนุมานแผง
แบ่งกันไปครับ เป็นอะไรหิมะนะเนี่ย โบหิมะนะครับต้นนี้ผมจำได้สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบครับ
อันนี้เป็น ไม้เมล็ดของหนุมานประสานกายนะครับ
ไม้เมล็ดนะครับ
มีสองต้นสามต้นนะครับผมคิดต้นละสองร้อยห้าสิบนะครับผม
สองร้อยห้าสิบนะครับ
หนุมานประสานกายนะครับ
ไม้เมล็ดนะครับ
นี่ผมก็เอฟมาอีกทีครับ
อ๋อ
ก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นคุมประกัน
คุมประกันเท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียวครับ
หนึ่งร้อยบาท
อันนี้เป็นลูกไม้นะครับสวยๆหวานๆร้อยเดียวครับ
ลูกไม้เท่าไหร่ครับพี่ หนึ่งร้อยบาท
นี่มาผ่าเองครับแสงพระธาตุครับแบ่งกันครับร้อยร้อยห้าสิบครับ
แสงพระธาตุ ร้อยห้าสิบนะครับแสงพระธาตุ
เอ่อจับจังหวัดอยู่นี่ต้นหนึ่งมุกดาหารนะครับ เจ็ดร้อยบาทครับ
เจ็ดร้อยบาทนะ
อันนี้เป็น เป็นไอ้กระลาโหมต้นเล็กครับสองร้อยห้าสิบนะครับ
กระลาโหมสองร้อยห้าสิบนะครับ
อ่าลูกเกาะเกร็ดลุ้น นะครับลูกเกาะเกร็ดนะครับลุ้นด่างลุ้นต้องลุ้นขนาดนี้ครับมันดีครับ
เป็นลูกไม้เมล็ดใช่ไหมครับ
ไม้เมล็ดครับ
เท่าไหร่ดีครับ
ต้นนี้ให้ร้อยห้าสิบนะครับ
ร้อยห้าสิบนะครับนี่อันนี้ตัวหนึ่งพี่อะไร
อ่าอันนี้ครับเหมือนกันครับประสานกายครับผม
ร่างกาย
แต่มันเป็นไม้เมล็ดนะครับ
ไม้เมล็ด
ครับอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะครับ
อันนี้เป็นลูกไม้ครับผมสวยๆร้อยเดียวครับ
ลูกไม้หนึ่งร้อยนะครับ
ครับผม ครับ
ขอฝากเบอร์พี่พรไว้หน่อยครับ
ศูนย์เก้าสี่นะครับ
ศูนย์เก้าสี่เจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้าสี่สามแปดห้านะครับ
สี่สามแปดห้าโอเคเดี๋ยวผมผมจะ
ครับ ฝากด้วยนะครับฝาก
ขึ้นเบอร์ไว้ให้อีกทีนะครับ
กดติดตามน้องกบเราด้วยนะครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ร้านกบบอลสีด้วยนะเอ้ยร้านพี่พรด้วยนะครับ
จ้า ครับ
พี่พรบอลสีนี่ไม้เทพๆเพียบเลยครับ
ยอดมงกุฎ
ให้ชม ให้ชมอีกทีนะครับคร่าวๆสวยๆอย่างนั้นเลยครับเดี๋ยวพี่
โอ้โห อย่าเพิ่งเดี๋ยวรันยุบ
นี่ครับวันนี้พี่พรมาจัดเต็มเลยครับ
เต็มครับ
โอเค
เนี่ยพันหนึ่งโคตรน่าเล่นเลยครับท่านผู้ชมครับ
อืมโอ้ด่าง
ด่างนะครับไม่ใช่ไม่ด่างด่างนะครับ
ด่างทุกใบครับ
ครับ
ดูได้อีกที
เกาะเกร็ดครับผม
ครับงั้นผมขอจบไลฟ์แค่นี้นะครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ